สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานาทุกท่านนะครับมาแก้ไขปัญหา เสียงดังที่บริเวณขาคลัตช์นะครับในห้องโดยสารนะครับนี่ก็คือขาคลัตช์นะครับของรถ ISUZU All New D-Max สองจุดห้า วี จี เอส นะครับซึ่งที่นานาเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นของเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมนะครับ ก็ ในส่วนของเสียงนะครับเขาเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เสียงของเขานะครับจะเกิดขึ้นจากตัวนี้ฮะ ผมพานานามาดูนะครับเนี่ยฮะ ตัวสปริงนะครับเขาจะมีบูชบูชที่เป็นพลาสติกอยู่เนี่ยนานาจะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ บูชตัวนี้นะครับจะครอบอยู่กับตัวสปริงตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นบูชรองแบบนี้ นะครับเดิมทีเขาก็จะเขาจะรองตัวขาสปริงเนี่ยนะครับไม่ให้โดนกับกับตัวเนี่ยฮะตัวฐานเขานะครับแต่เมื่อเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับเนี่ยนานาก็จะเห็นไหมฮะ เห็นไหมเนี่ย ตัวบูชเขาก็จะหัก เนี่ยขาดออกจากกันนะครับพอขาดออกจากกันจะทำให้ตัวเหล็กของสปริงเนี่ยแล้วก็เหล็กของฐานเนี่ยเวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ยมัน เขาจะเสียดสีกันนะครับทำให้เกิดเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหรือว่ากุกักกุกักอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือปัญหานะครับบูชตัวนี้จะมีอยู่สองแบบนะครับเนี่ยมีสามตัวนะครับแบบนี้จะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับส่วนแบบที่สองจะอยู่บริเวณนี้ เนี่ยจะลอง จะลองตรงกลางของสปริงนะครับเนี่ยตัวนี้หากนานาสังเกตดีก็จะเริ่มแตกแล้วด้านใน นะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็คือปัญหาเนาะนะครับส่วนวิธีการแก้ไขก็ไม่ยากครับก็คือนานาก็เบิกบูทมาเนาะนะครับมีสองแบบแบบแรกก็คือมีสองตัวแบบที่สองมีอยู่ตัวเดียวนะครับก็ถอดสปริงออกมานะครับแล้วก็ ถอดบูทออกมาจากนั้นก็ใส่บูทตัวใหม่เข้าไปนะครับก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านตามที่นานาทุกท่านได้เห็นเลยนะครับก็การถอดไม่ได้ยากอะไรนะครับใช้แค่คีมนะครับงัดเขาออกมาเท่านั้นเองนะครับออกมาแล้วเราก็จะเห็นตัวสปริงก็คือตัวนี้ นะครับที่เด้งหลุดไปเลยนะครับระวังกันด้วยนะครับนานาทุกท่านตรงนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ฮะบูท นี่ แบบที่สองที่ผมบอกนะครับก็คือจะใช้แค่ตัวเดียวนะครับเขาจะลองอยู่บริเวณนี้ อ่าประมาณนี้ส่วนบูชอีก แบบนะครับที่มีอยู่สองตัวนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้ นะครับนานาทุกท่านก็นานาก็ถอดออกมาได้เลยนะดึงออกมาได้เลย ไม่ใช่ดึงสิดันเข้ากลับนะครับอ่าดันเข้ากลับลักษณะนี้ อืมขาดเลย เหมือนจะขาดเลยครับนานาทุกท่าน ขออนุญาตฝั่งนี้แล้วกัน แน่ฝั่งนี้ เขาเหมือนกันครับ เหมือนจะขาดเลยอ่ะ อืมติดเลยครับนานาทุกท่านไม่ออก นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขอเวลาสักครู่นะครับ ออกมาแล้วนะครับนานาทุกท่านอย่างที่นานาทุกท่านได้เห็นไปเลยนะครับก็คือ นานะนะครับใช้ไขควงปากแบนเนาะจะเป็นตัวนี้นะครับ ตอกนะครับด้วยค้อนยางตัวนี้นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับอ่ะพานานาทุกท่านมาดูนะครับ ชัดเจนไหมครับนานาทุกท่านเนี่ย เขาฉีกเลยนะครับเนี่ยนานาทุกท่านดูนะ เนี่ยนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็คือประมาณนี้ในส่วนตัวของผมก็ยังไม่มีเสียงเนาะนานาทุกท่านแต่ว่าผมคิดว่ารถอายุสิบปีแล้วนะครับก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเสื่อมพอสมควรแล้วก็เป็นจริงอย่างที่เห็นนะครับก็คือเกือบแล้ว นะครับประมาณนี้โอเคขั้นตอนถัดไปนะครับก็ทำการเปลี่ยนบูชใหม่นะครับซึ่งในวันนี้ผมก็จะเปลี่ยนสปริงไปด้วยเนาะนะครับ ถัดไปนะครับนานาทุกท่านก็จะพานานาทุกท่านนะครับมาดูอะไหล่ตัวใหม่นะครับ พานานามาดูตัวบูชกันก่อนนะครับซึ่งจะมีอยู่สามตัวนะครับสองแบบ อย่างที่ผมได้แจ้งนานาตั้งแต่ข้างต้นนะครับอ่า ประมาณนี้ นะครับ นี่ก็คือแบบแรกนะครับจะมีอยู่สองตัวนะครับแบบที่สองก็จะเป็นลักษณะนี้โค้งๆนะครับนี่ก็คืออะไหล่แท้อีซูซุนะครับ ถัดไปก็จะเป็นสปริงนะครับวันนี้ผมก็จะเปลี่ยนสปริงด้วยนะครับนี่ก็คือสปริงตัวใหม่ นะครับก็ เดี๋ยวนานาตามผมไปเลยเนาะนะครับสำหรับการเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรยากนะครับนานาทุกท่าน สำหรับขั้นตอนการใส่นะครับก็ง่ายๆนะครับนานาก็ควรจะชโลมจาระบีเข้าซะก่อนนะครับจาระบีก็ใช้เป็น แอล สาม แบบลิเธียมคอมเพล็กซ์แท้อีซูซุนะครับที่บ่าของเขาซะก่อนประมาณนี้นะครับในส่วนของบูชนะครับนานาก็ชโลมจาระบีประมาณนี้นะครับต่อจากนั้นนานาก็กดเข้าไปเลยนะครับง่ายๆ ต่อไปนะครับนานาทุกท่านก็จะพานานาทุกท่านนะครับมาติดตั้งสปริงตัวนี้ นะครับกลับเข้าไปแทนที่เดิมนะครับ ก็ต้องขออภัยนานาด้วยนะครับพอดีนานาอาจจะสังเกตได้ว่าบรรยากาศเปลี่ยนใช่แล้วครับพอดีเมื่อวานนะครับ ผมมีงานด่วนเข้ามานะครับก็เลยจะต้อง วางการทำคลิปตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ไป รับงานด่วนก่อนนะครับก็วันนี้นะครับต้องบอกว่าวันนี้สิเนาะนะครับ พอดีข้ามวันมาแล้วนะครับ ก็ผมก็เพิ่งถึงบ้านนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ง่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อัดกาแฟไปซะเยอะเลยนะครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาทำคลิปต่อให้นานาได้ชมกันนะครับก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับพอดี ดึกแล้ว ไม่ใช่ดึกสิต้องบอกว่ากำลังจะสว่างนะครับก็เลย ใช้เสียงไม่ได้เนาะนานาทุกท่านก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวนานา ดูตามผมไปเลยเนาะเป็น step by step ในการติดตั้งสปริงตัวนี้นะครับก็จะมี trick เล็กๆแค่นั้นเองนะครับในการติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านสำหรับการติดตั้งสปริงในเทคนิคของผมนานาก็จะเห็นได้ว่าง่ายใช่ไหมครับง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ขั้นตอนก็ง่ายๆดังนี้นะครับก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับนานาก็เกี่ยวขาเข้าไปก่อนนะครับโดยหงายสปริงขึ้น นะครับอยู่ในท่าที่หงายขึ้นนะครับเกี่ยวขาเข้าสองข้างเข้ากับ บูชตัวที่หนึ่งนะครับซึ่งมีอยู่สองข้างนี้นะครับต่อจากนั้นนะครับก็ให้นานาใช้ตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับซึ่งเขาหงายขึ้นอยู่เนาะตอนแรกนะครับ จัดมุมขาขาคลัตช์เนี่ยแหละขาที่เราเหยียบคลัตช์เนี่ยแหละเพื่อให้เราสามารถใส่ตรงนี้ให้ได้ก่อน นะครับใส่ตัวสปริงกับบูชตัวที่สองเนี่ยซึ่งมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับพอใส่ได้แล้วนานาก็งัดเลยครับ งัดขาเหยียบคลัตช์เนี่ยก็คือขาคลัตช์เนี่ยแหละครับงัด เข้าลงไป นะครับก็ตัวสปริงเนี่ยเขาก็จะให้ตัวได้ปกติอยู่แล้วเนาะนะครับไม่ต้องกังวลใดๆเขาก็จะดีดตัวเอง แล้วก็มาอยู่ในท่านี้เลยนะครับซึ่งจะง่ายมากๆนั่นเองนะครับนานาทุกท่าน เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านสำหรับการเปลี่ยนบูชรองสปริงนะครับ ผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับนานาทุกท่านก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะนะครับนานาทุกท่านก็เดี๋ยวพานานาทุกท่านนะครับมาดูผลงานใกล้ๆ ประมาณนี้ครับนานาทุกท่านขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือยก ทั้งชุดนี้นะครับขึ้นไปติดตั้งที่เดิมนะครับ ในส่วนของการติดตั้งกลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของการถอดนะครับก็จะมีลักษณะที่ เหมือนกันนะครับเพียงแค่การ ทำงานย้อนกลับเท่านั้นเองนะครับก็ง่ายๆนะครับนานาทุกท่าน ในส่วนของตัวชุด ขาคลัตช์นะครับก็คือทั้งเสื้อเลยนะครับทั้งชุดทั้งหมดนะครับเขาจะมีตัวยึดอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับจะมีสตั๊ดลักษณะนี้นะครับทั้งหมดสี่ตัวตัวน็อตเขาจะเป็นน็อตตัวเมียนะครับเบอร์สิบสองนะครับ ค่าขันนะครับหากนานาจะตั้งตามผมก็ตั้งไว้ที่สิบสองนิวตันเมตรทั้งสี่ตัวเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนานา ขออภัยครับ <laughs> ขออภัยนานาด้วยนะครับโอ้โหวันนี้สมองล้าเต็มทีเลย อีกส่วนหนึ่งนะครับที่นานาจะต้องติดตั้งคืนกลับเข้าไปนะครับหรือว่าถอดออกตอนที่จะเอาลงมาหรือว่าติดตั้งกลับเข้าไปตอนที่นานาติดตั้งกลับเข้าที่เดิมนะครับก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยครับ ที่ผมชี้ให้นานาดูอยู่นะครับ ก็คือ ตัว ขาของ ปั๊มคลัตช์บนนะครับ ซึ่งเขาจะมีเนี่ยนะครับเป็นเป็นตัว U นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเขาจะค่อมอยู่บริเวณขาขาคลัตช์ขาที่เราเหยียบคลัตช์นั่นแหละฮะอ่าเขาก็จะมีตัวสลักอยู่นะครับ ก็นานะติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันสลักเข้าง่ายๆเลยประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ติดตั้ง ตัวน็อตแล้วก็ตัวสลักที่ขาของปั๊มคลัตช์บนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนานาอย่าลืมเสียบปลั๊กนะครับ นี่เขาจะมีปลั๊กอยู่ หากนานะไม่เสียบปลั๊กหรือว่าลืมเสียบปลั๊ก นะครับ ทุกการเปลี่ยนเกียร์ของนานะนะครับนาจะได้ torque แบบเต็มๆนะครับ ประมาณนี้ครับนานาทุกท่านอ่านานาทุกท่านก็น่าจะ get แล้วเนาะนะครับ ในส่วนนี้อ่ะแต่ว่าก็จะขับยากนิดนึงนะครับนานาทุกท่านรถจะกระตุกมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า torque ก็จะมาเต็มๆในทุกๆเกียร์เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาต จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับนานา เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ